สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ อาคารสุรพัฒน์สอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมามีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์และรางวัลเกียรติคุณเข็มกิติการทองคำ ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และปริญญาตรีจากสถาบันการบินพลเรือน ซึ่งเป็นสถาบันสมทบรวม สองพันสามร้อยเก้าสิบหก คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญโดยสรุปว่า การศึกษาในมหาวิทยาลัยเป็นการศึกษาระดับสูงเมื่อผู้เรียนสำเร็จการศึกษาแล้ว การจะนำความรู้ที่มีไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน และการฝึกฝนพัฒนาตนเอง ถ้าหมั่นนำหลักวิชามาพิจารณาเทียบเคียงใช้ในกิจประจำวัน โดยขนขวายเพิ่มพูนความรู้ด้านต่างๆ ให้ทันการทันโลกอยู่เสมอ บุคคลนั้นก็จะสามารถจัดเจนที่จะนำความรู้ในสาขาของตนไปประสานกับวิชาการด้านอื่น แล้วปรับใช้ให้เหมาะสมกับกิจที่ทำและสภาวะการทุกอย่างจนบังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่ตนแก่ส่วนรวม บัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองความรู้ทั่วกันแล้ว จึงควรอย่างยิ่งที่จะฝึกฝนอบรมตนให้เป็นผู้สามารถในการนำความรู้ไปปฏิบัติใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และสำเร็จผลเป็นประโยชน์แก่ตนแก่ชาติบ้านเมืองโดยสมบูรณ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ อาคารปฏิบัติการพื้นฐานด้านวิศวกรรมศาสตร์ สร้างเป็นอาคารสูง ห้า ชั้น รองรับการเรียนการสอนรายวิชาปฏิบัติการด้านวิศวกรรมศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ตามสาขาวิชาที่เป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ฝึกฝนความชำนาญปฏิบัติงานได้จริงด้วยตนเอง และเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในระดับสากล ซึ่งจะสามารถรองรับการเรียนการสอนและการทำโครงงานของนักศึกษา ตลอดจนให้บริการทางวิชาการแก่สังคมในการวิเคราะห์ทดสอบเทียบเครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของภาครัฐวิสาหกิจและภาคอุตสาหกรรมในระดับภูมิภาค เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดหอศิลปะและวัฒนธรรมโรงเรียนปากช่อง ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเป็นที่ศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมสำหรับนักเรียนและชุมชน รวมทั้งรวบรวมผลงานศิลปะร่วมสมัยของศิลปินทั้งในประเทศและนานาชาติ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาจเป็นการยกระดับสู่ความเป็นสากลเป็นอาคารสองชั้นด้านหน้าประดิษฐานองค์พระพิฆเนศหินทรายสีชมพู และผนังด้านหน้าอาคารเป็นประติมากรรมนูนสูง ทำด้วยดินเผาจากหมู่บ้านด่านเกวียน เล่าเรื่องเมืองปากช่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ภายในมีห้องนิทรรศการ ห้องภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองปากช่อง ห้องแสดงผลงานศิลปะของนักเรียนที่ได้รับรางวัล ห้องเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดแสดงภาพวาดเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะกรรมการร้านธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย จากนั้นเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย นำคณะเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยและคู่สมรส พร้อมเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านคณะภริยาทูตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงน้ำชาแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงประชุมการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในด้านสุขอนามัยสิ่งแวดล้อมของเด็กและเยาวชน
วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย สิบเจ็ด ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังศูนย์ East West ส่งประชุมการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในด้านสุขอนามัยสิ่งแวดล้อมของเด็กและเยาวชน ซึ่งองค์การอนามัยโลกในส่วนงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดขึ้น เพื่อหารือแนวทางการดำเนินงานในอนาคต โดยเชิญผู้แทนจากสถาบันหรือหน่วยงานที่มีความสนใจ และเกี่ยวข้องกับการศึกษาวิจัยโครงการ เพื่อป้องกันสุขอนามัยของเด็ก มาร่วมระดมความคิด และให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีการปรึกษาหารือในการปรับปรุง พัฒนากรอบงานที่เกี่ยวข้องกับอนามัยสิ่งแวดล้อมในเด็ก วางแผนการประชุมด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมของเด็กครั้งที่สี่ ทั้งนี้เครือข่ายความร่วมมือในด้านสุขอนามัยสิ่งแวดล้อมของเด็กและเยาวชนดังกล่าว เกิดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ ในการดูแลอนามัยและสิ่งแวดล้อมเด็ก ตลอดจนแสวงหาแนวทางและวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะหากมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาใหม่ๆที่น่าสนใจ เช่นขยะอิเล็กทรอนิกส์ จะช่วยกันหาความรู้ วิเคราะห์ปัญหา ร่วมวิพากษ์ผลงานจากโครงการวิจัยต่างๆ และวางแผนงานในอนาคตต่อไป ทั้งนี้ตลอดการประชุม นักวิชาการชั้นนำจากทั่วโลก ได้ร่วมบรรยายถึงโครงการที่ทำอยู่ในปัจจุบันของแต่ละคน อาทิ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิด คาร์เพนเตอร์ กล่าวถึงโครงการสุขาภิบาลน้ำ ที่ดำเนินการอยู่ในประเทศอูกันดา เนื่องจากในพื้นที่ไม่มีการวางท่อประปา แต่ใช้น้ำที่มาจากภูเขา รวมทั้งมีโครงการที่เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศที่มีการปนเปื้อนของสาร พี ซี บี ซึ่งจะตกค้างในสิ่งแวดล้อมได้ยาวนาน ส่งผลให้เกิดโรคบางชนิด โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มีพระดำรัสถึงการดำเนินงานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หรือ ซี อาร์ ไอ ทางด้านนี้ว่า เป็นหนึ่งในศูนย์ความร่วมมือเพื่อการวิจัยเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อม และทางพิษวิทยาขององค์การอนามัยโลก โดยได้รับการแต่งตั้งจากองค์การอนามัยโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในด้านความปลอดภัยในการใช้สารเคมี และได้ดำเนินการวิจัยด้านสุขอนามัยของเด็กในหลายโครงการ
Currently, there are ongoing research collaborating with W H O C C in Vietnam National Institute of Occupational and Environmental Health, Massachusetts Institute of Technology and Columbia University in prenatal arsenic exposure and its health impact with the support of National Institute of Environmental Health Science and with W H O C C Utrecht University on e-waste exposure and children's health. Children environmental health research focus on ambient air pollution, arsenic exposure, and e-waste exposure.
C R I has long-standing collaboration with W H O in Geneva on children's environmental health. In two thousand two, W H O and C R I co-hosted the first W H O International Conference on Environmental Threat to the Health of Children with W H O in Bangkok. And in two thousand five, W H O and C R I organized a collaborative research meeting on children's environmental health in Pattaya, Thailand.
If you get away from the sanitation.
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณบริเวณสนามของโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาส ให้นายชัยยงสัจจิพานนท์ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน นำคณะข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน และสถานกงสุลณนครลอสแอนเจลิส เฝ้าฉายพระรูปร่วม จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมพื้นเมืองท้องถิ่น Creation a Polynesian Journey ซึ่งเป็นการแสดงของวัฒนธรรมหมู่เกาะทะเลใต้ อันประกอบด้วย ฮาวาย ฟิจิ ทองกา ตาฮิติ เมารี และซามัว สีสันโลกวัฒนธรรมพื้นเมืองอันสวยงามของชาวทะเลใต้ จากยุคดั้งเดิม ได้ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบการแสดง อาทิ ระบำตาฮิติฮูล่า ซึ่งเป็นการแสดงของชาวเกาะตาฮิติ ผู้หญิงจะเน้นการใส่สะโพกเป็นหลัก ใช้ในการเฉลิมฉลองและต้อนรับผู้มาเยือนโลกวัฒนธรรมอันสวยงาม ระบำซามัว ชาวซามัวมีความยิ่งใหญ่มากในอดีต มีวัฒนธรรมซึ่งโดดเด่นมากในกลุ่มชาติพันธุ์โพลินีเชียน หมู่เกาะแห่งนี้มียุงชุมมาก การแสดงได้มีวิวัฒนาการมาจากการตบยุง เรียกว่า ซามัว Slap Dance ระบำฮาวายเอียนฮูล่า เป็นระบำฮูล่าแบบดั้งเดิม ผู้หญิงฮาวายจะส่ายสะโพกตามจังหวะเสียงเพลง นอกจากนี้ยังมีระบำลูกบอลเมารี ชนพื้นเมืองของนิวซีแลนด์ และระบำไฟ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังท่าอากาศยานนานาชาตินครโฮโนลูลู รัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา โดยมีนายชัยยงสัจจิพานนท์ เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน นายเจษฎากตะเวทิน กงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส และภริยาพันเอกสรัญยูวิริยะเวชกุล ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก รักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเฝ้าส่งเสด็จ ในการนี้ประทับเครื่องบินของสายการบินเกาหลี เที่ยวบินที่ เค อี ศูนย์ ห้า สอง เสด็จยังท่าอากาศยานนานาชาติอินชอนสาธารณรัฐเกาหลี เพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินเกาหลี เที่ยวบินที่ เค อี หกห้าหนึ่ง ต่อไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที เสด็จถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคณะผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ คณะแม่บ้านเหล่าทัพ ข้าราชการและประชาชนเฝ้ารับเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน ส่งงานด้านวิสัญญีแพทย์วางยาสลบสุนัขที่เข้ารับการผ่าตัด ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมของโรงพยาบาล ส่งวางยาสลบสุนัขพันปักเพศผู้อายุ หก ปี ชื่อซูโม่ มีปัญหาสะบ้าเข่าข้างซ้ายเคลื่อน ส่งผลให้เจ็บขาจึงไม่ใช้ขาลงน้ำหนักซึ่งภาวะสะบ้าเข่าเคลื่อนเกิดขึ้นได้บ่อยในสุนัข โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์เล็ก แต่ก็สามารถพบได้ในสุนัขพันธุ์กลางและใหญ่ จะแสดงอาการยกขาเวลาเดินหรือวิ่ง มีท่าทางในการเดินที่ผิดปกติขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของโรค การรักษาทำได้ด้วยการผ่าตัดร่วมกับการทำกายภาพบำบัดหลังผ่าตัด ในการนี้ทรงเลือกใช้ยานำสลบและยาสลบที่มีความปลอดภัยสูงต่อสัตว์ป่วย เนื่องจากสุนัขมีปัญหาโรคลมชักร่วมด้วยทรงใช้เทคนิคการฉีดยาชาเข้าช่องไขสันหลัง เพื่อลดความเจ็บปวดขณะผ่าตัดและหลังการผ่าตัด ส่งเฝ้าติดตามสัญญาณชีพในภาวะสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัดจนเสร็จสิ้นกระบวนการ และสัตว์ป่วยฟื้นเป็นปกติด้วยดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทอดพระเนตรสถานที่สำคัญบริเวณหุบเขาวาเขาของออสเตรียล่าง ซึ่งเป็นดินแดนอารยธรรมเก่าแก่ที่ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลก
วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นสาธารณรัฐออสเตรีย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จากโรงแรมที่ประทับพาเล่ฮันเซนเคมปินสกี้เวียนนา ไปยังหุบเขาวาเขา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหุบเขาดานูบที่อยู่ในเขตออสเตรียตอนล่าง มีระยะทางประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หุบเขาวาคาวเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ มีหลักฐานการตั้งรกรากของมนุษย์เมื่อประมาณ สามหมื่น ปีที่ผ่านมา โดยมีโบราณสถานและหมู่สถาปัตยกรรมที่เป็นปราสาทเก่าแก่ รวมทั้งหลักฐานการทำกสิกรรมในยุคกลาง มีการปลูกองุ่นในลักษณะขั้นบันได ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงเป็นพื้นที่ปลูกองุ่นเหมือนที่ผ่านมา มีหมู่บ้านชนบทบริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำดานูบ ทำให้องค์การยูเนสโกประกาศให้หุบเขาวาคาวเป็นมรดกโลกเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพัน ด้วยมีสภาพภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย ในการนี้ได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญของเมืองเดินสไตน์ เมืองขนาดเล็กแห่งหนึ่งในวาคาว ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งของแม่น้ำดานูบ มีประชากรอาศัยสามหมู่บ้านจำนวน เก้าร้อยสามสิบหก คน พื้นที่ร้อยละสามสิบมีการปลูกองุ่นสำหรับผลิตไวน์ ลักษณะขั้นบันไดตามแนวเทือกเขา และบริเวณริมฝั่งแม่น้ำดานูบ นอกจากนี้ยังมีโบสถ์ยุคกลางและปราสาทเดินสไตน์ ซึ่งเคยเป็นที่คุมขังพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษ หรือพระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์ ตั้งอยู่บนหน้าผาของหุบเขาวาคาว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหุบเขาดานูบ หลังจากนั้นได้ทอดพระเนตรสหกรณ์ไวน์โดเมเน่ ซึ่งเป็นสหกรณ์และโรงงานผลิตไวน์ที่เก่าแก่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุด เคยได้รับรางวัลจำนวนมาก สหกรณ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โดยรับองุ่นจากไร่สมาชิกในพื้นที่ซึ่งมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ ครอบครัว มาผลิตไวน์ด้วยกรรมวิธีแบบบ่มไวน์ในถังไม้ ซึ่งเป็นการผลิตแบบดั้งเดิม และการบ่มในถังโลหะ ซึ่งเป็นกรรมวิธีสมัยใหม่ สามารถเก็บกลิ่นและป้องกันไวน์ไหลซึมของน้ำไวน์ อายุการหมักไวน์มีตั้งแต่ สอง เดือนถึง หนึ่ง ปี ไวน์ที่ผลิตร้อยละเก้าสิบเป็นไวน์ขาว ที่เหลือเป็นไวน์แดง ส่วนใหญ่ส่งจำหน่ายภายในประเทศ และส่งไปยังประเทศเยอรมนี ในปีที่ผ่านมาผลิตไวน์ได้ถึง สองล้านห้าแสน ขวด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ